สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะชวนคุณผู้ชมมากินแซลมอนดองด้วยกันวันนี้ผมดองแซลมอนโชยุนะครับผมหอมๆใช่ครับผมถาดใหญ่ประมาณสามกิโลได้ครับผมแซลมอน
ถาดเรื่อเลย อือหือ
แล้วก็แบบมีพริกกระเทียมพร้อมแล้วก็มี
สาหร่าย
สาหร่ายนะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ด พร้อมเลย
ครบเลยวันนี้
แต่ไม่มีวาซาบินะคุณผู้ชมลืมซื้อวาซาบิครับผมไม่เป็นไรเรามีซีฟู้ดนี่ก็เด็ดสุดละคุณผู้ชมมา
คนละโลครึ่งใช่ไหมพี่เกม
ครับถ้ากินได้กินเลยนะฮะ <laughs> มีเยอะ
อืม
เอาลุยไม่ต้องรอพี่เอามีทั้งจิ้มเขียวจิ้มแดง
อูซิมเบิงเลยคำเล็ก
อันนี้เรา แซลมอนติด สาหร่าย
ๆอืม
คุณผู้ชมคำใหญ่ๆไปเลยนะวันนี้ เป็นยังไง
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
วันนี้พี่ดองเองเลยทำน้ำดองเองเลย
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
สุดยอดไหมน้ำดองพี่อ่ะ
อร่อยมาก โอ้ย <laughs> พอเถอะตะเกียบ ไม่ไหว นี่ขอใช้มืออร่อยมาก หอมงาเนาะ
หอมงาหอมน้ำดอง หอมคนทำ
อือหือ เหม็นเหม็นเหงื่อ
กินกับอร่อยนี่แซ่บมากคุณผู้ชมเอ้ยกินกับสาหร่าย
อืม
กินกับอร่อยแซ่บมาก
คืออะไร
ตายแล้ว
สาหร่ายเหี่ยวนะของพี่เกมโดนอันเนี้ย
ไม่เป็นไรเหี่ยวข้างล่างถ้าบนตึงมาก
อืม
ไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆคุณผู้ชมมา
โอ้
ใหญ่กว่าสาหร่ายอีก
มีอะไรคุณผู้ชม
มือเลยอ่ะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อครับผม นี่ดีกว่าครับ
อืมมาครับ ฮะ
อืม
อืม
เนาะ ลายใครน่ะ
หอมกลิ่นน้ำดองมากเลย
ใช่ครับ ทำง่ายมาก อร่อยด้วย อันนี้ส่วนท้องคุณผู้ชมนี่ส่วนท้องเราน้ำจิ้มแดงก่อน จิ้มแดงอร่อยไหม
อร่อย ก็ของผมมีน้ำจิ้มแดงอันเดียวอ่ะ
อืม อร่อย
ดีมันไม่เผ็ดมาก อืม
เด็ดต่อคุณผู้ชม
เหมาะเลยอ่ะ นี่ โอ้โหจุ่มซีฟู้ด อืม อืม
โอ้ท้องร้องเลย ซีฟู้ดเขียวคุณผู้ชม ผมหั่นแซลมอนแบบชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะวันนี้ เอาแบบเต็มปากเต็มคำเลยเนาะ
ผัก ผัก เออ อะไรนะพริกเขียวพริกเขียว ตะเกียบก็ลำบาก จับมือก็ลื่นอีก อืมลืม ลืมมาช้อนมันด้วยพี่เกม
สดเลยเหรอ
สดเลย
ยกซดเป็นไหม
เป็น
เหรอ
เก่งด้วย
เก่งอ่ะ
อืม
สุดยอด เคยยกอะไรบ้างอ่ะ
โอ้ยยกมาหลายอย่างในในชีวิตเนี่ย
<laughs> อะไรฮะ
เยอะ
ยกแซลมอนกันเลยวันนี้อ่ะ
โอ้ สดเลย อืม โอ้
น้ำจิ้มสีแดงเด็ดกว่าทุกคน
ไม่เผ็ดมาก อืม ให้กินแบบถูกวิธีแล้วต้องเอาใส่อย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็เอากระเทียม
ถูกต้อง
เอาพริกใส่
วันนี้มิกกะว่าจะมาแล้วคุณผู้ชมแต่ทำงานครับผมน้องทำงานนะนี่คุณผู้ชมถามมาว่า มิกไม่ได้มา มิกเรียนอยู่ในเมืองนะครับผมแล้วก็
ไกลมาก ทำงานด้วย
เขาไม่ได้กลับบ้านเนาะไม่ได้กลับบ้านเลยครับผมมันหยุดก็ทำงาน
เราไปอยู่นี่เมื่อวาน
วันก็ไปหาน้องอยู่นะครับผม ไม่ได้มากินด้วยกันไม่ได้มาถ่ายคลิปด้วยกันเลยนะครับผมไม่เป็นไร
ปีใหม่นี่น่าจะได้มานะผมว่า
เราปิดเทอมนู่นแหละ
ใช่
ปิดเทอมก็ไม่รู้จะมาได้เปล่าเพราะว่าทำงานขยันหาเงินหาทองนะครับผมเก่งมาก เด็กอ้วน
อืม
กลางวันไปเรียนตอนเย็นไปทำงานคุณผู้ชมนี่ไม่เหมือนคนบางคนครับผม กลางวันไปเรียน หลับกลางคืนกลับมาหลับ หลับอย่างเดียว
ไข่เนาะ
ไม่รู้ใครนะฮะ
อืม อืม
อยู่บ้านหลับนะครับผม หลับอย่างเดียว ทำงานได้หรอก โอ้ยเป่าทำไมเนี่ย
นั่นแหละ เบอร์ โอ้ ชิ้นนี้น่ากินมากเลยชิ้นเนี้ย โอ้
ส่วน ส่วนตัว
ประมาณเอ่อสันคอ
สันเนื้อสันคอเนื้อ อืม กินกับสาหร่ายคุณผู้ชม มันช่างเข้าอะไรกันขนาดนี้ สาหร่ายมันปรุงรสมาเนาะ
วันนี้ไม่ใช่แบบว่า มันไม่ใช่สาหร่ายญี่ปุ่นเป็นสาหร่ายหวาน
อืมพี่ชอบอย่างเงี้ย
ผมก็ชอบ
เพราะว่า มันจะได้ความหวานไปเลย
ถ้าเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นมันจะแบบว่า มีแต่กลิ่นหอมอะ
อืม อันนี้ส่วนท้องคุณผู้ชมส่วนท้องอร่อยผมชอบมันดี นี่ พันเข้าไป
ถูกปาก
ถูกปากมาก
อืม
ป๊าบเข้าไป กระเทียมพริก เขียวพริกแดง น้ำจิ้มจุ่มลงไป
อืม อืม อันนี้นี่นี่เจอแล้ว ท้องท้องใช่ไหมไม่ใช่ หมื่นเจอ
ซับเคาะคำแน่
<laughs> มันไม่สะใจเลยกินคำเล็กอ่ะ
อืม ช่วงนี้ช่วงนี้กินแซลมอนบ่อยหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าวันนั้นผมซื้อแซลมอนตัวหนึ่งแล้วก็
อืม
หั่นเก็บไว้ในตู้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะมาทำเป็นเมนูอะไรอีกก็เลยแบบจัดแซลมอนอย่างนี้แหละตำยำ
คือมันจะหน้าหนาวด้วยเราต้องแบบกักเก็บไขมันด้วย นะ ถูกป่ะ
แล้วเก็บอย่างไปจะอ้วนไปอีแล้ววะ อ้วนขนาดนี้ยังเก็บทำกะ
อืมเก็บเยอะๆอืม น้องข้าวโพดนั่งมองมีเกม
ค่อยกินให้หลัง
ให้สักกินไหม
อืม
อืม กินสาหร่ายเร็วมากเลย
แซ่บคักขนาด
อืม
ไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชมสามกิโลกว่าๆเลยนะ เพราะว่าปลามันเจ็ดกิโลเนาะวันนั้นนะ
ใช่ตัวใหญ่มาก
เรากินแค่แค่สามมื้อ เนี่ยมื้อที่สาม อันนี้สามโลกว่านะ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง อืม
อืม อืมท้อง เอาให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือ
เชิญครับ
กินหมดนี่คือเก่งอ่ะ
กลัวจะไม่หมดหรอกคุณผู้ชม
ได้
พูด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 อะพูดได้ แต่กินอะไม่หมดอะ
พูดเอาหน้าไว้ก่อน
มันเยอะ
<laughs> เยอะมาก อืม ชิ้นละเกือบขีดได้มั้งเนี่ย ชิ้นใหญ่มากเลย อืม อ๋อคิดว่าหมดแล้ว
อันนี้ไม่เห็นตัดอ่ะ
ถ้าพี่เกมบอกให้ตัดมาแค่นี้
อ้าว
เราคิดว่าจะกินไม่หมดไงตัดมันตั้งเยอะกินหมดเฉย
มันจะมาคออะไรแค่นี้ฮะ สาหร่ายมันอะ เป็นสิบห่อก็ไม่พอ กินเล่นได้ไงคุณผู้ชมเนาะ
มันออกหวาน
สาหร่าย อืม สาหร่ายมันกินเล่นได้เราซื้อมาเหลือมันก็ไม่อะไร เพราะปกติก็ไม่เหลืออยู่แล้วอะ มีเด็กโข่งไงคุณผู้ชมเด็กโข่งกินเยอะไง
ของอร่อยอยู่กับชายคนนี้ไม่เคยจะเหลือหรอก
กินคำหนึ่งดูปากเลยคุณผู้ชมดูฟันก็หลอหลุดออกฟันอืม
อืมโอ้ อื ม
ปาก
อร่อย
ปากใหญ่ด้วยฟันหลอด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเอาอะไรมาเหลือ
หวานมากเลยอ่ะ คุณผู้ชม
เป็นเด็กเป็นเล็กเออเป็นเด็กเป็นเล็กฟันหลอสมน้ำหน้า
อย่ายิ้มอย่างนั้น
อะไรเปล่าเลย เป็นความจริง ความจริง
ฟันหล่อก็มีหัวใจเปล่า
มีแหละถึงฟันไม่หลอมันไม่มีก็มีหัวใจ มีหัวใจแต่ก็ไม่มีใครเอาแค่นั้นแหละ หัวใจ ดำๆ
ได้ น่าอวดเดี๋ยวคุณผู้ชมคุณผู้ชม
สู้หัวใจสีชมพูไม่ได้เนี่ย
สืบค้นนะ เบอร์เซ็นต์มานี่พี่เกม
อือหือ เดี๋ยวไปอู้ดัง จะเป็น
คุณผู้ชมจะได้ยินนะ
น้องแต่งเรื่องคุณผู้ชมอย่าไปเชื่อนะ น้องแต่งเรื่อง
จะเปิดออกมานี่เจอแต่ละ เจอจริงคุณผู้ชม
น้องแต่งเรื่องนะ
อันนั้นเจอจริงเลย
น้องแต่งเรื่องนะอย่าอย่าไปเชื่อนะ
เชื่อมเน็ตเชื่อมเน็ตในโทรศัพท์
กิน กิน อืมกิน ก่อนที่จะไม่กิน
เด้งแบบตึ้ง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 ขึ้นมาเลยอะ
ข้อความเพจ
เดี๋ยว ทำไมเห็นแชทล่ะ
มันก็มีบ้างอะแท็กงานไงงานเขาทักงานมา
เงอ ไม่ยิงมัดด้วยนะ
กับงานเนี่ยส่วนมากเขาก็เป็นอันนี้ผู้หญิงกันหมดแหละ
อ๋อ
งานอะ
ที่ทักมาบอกว่ารักนั้นนี่คืองานด้วยใช่ไหม
รักนะคือ
ไปไปดู
รักคือแบบรักนะที่ช่วยทำงานให้อะไรเงี้ยอืม
เหรอ อะไรเหรอ
นั่นแหละประมาณนั้น
อืม
ก็รักนะคุณเกมอะไรเงี้ย
อืม
ที่ช่วย
มาหาหน่อยรักนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กินเถอะ
เย็นไปตั้งเยอะเนี่ย
เอออย่าพูดเรื่องนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่ามีแฟนแล้ว
เข้าใจถูกแล้วคุณผู้ชม
โอ้ย
อย่าไปเข้าใจผิดเลย
ครับ
อร่อยจุดฟัน
นั่นแหละฟันหล่อ
แต่เย็น
อือหือ เหลือเยอะเลยคุณผู้ชม
เรากินรสรสเยอะนะ เกือบโลถึงไหม
กิโลอ่ะ
ใช่ ผมรสเยอะมากเลย
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินแซลมอนด้วยกันแซลมอนดองของเราวันนี้ก็ทำมาเยอะสามกิโลคุณผู้ชม
อยู่ดีกูด
กินไปได้นักหนึ่งกิโลนะครับผม
อร่อยมาก
กินเยอะก็จะเลี่ยนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแซลมอนดิบนะครับผม
มันมีไขมัน
อ่ากินพอประมาณคลิปนี้นะครับลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ